สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลเอกธีรยุทธ์ จินหิรัญ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และคณะให้การต้อนรับนายประกอบ เซี่ยงหลิว นายกเทศมนตรีตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี และผู้แทนกลุ่มเกษตรกร ในโอกาสเดินทางมาแสดงความขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ได้ช่วยอำนวยการการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับประชาชน ในพื้นที่ตำบลไทรโยค ได้ใช้ประโยชน์อีกทั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนต่อไป ณ ชั้น G อาคารหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร และทางด้านหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลออกสำรวจแผนดำเนินการโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้ง ประจำปี 2567 และรวบรวมข้อมูลรายงานให้โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทราบ เพื่อพิจารณาคัดเลือกและอนุมัติจัดทำโครงการ โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายของโครงการจังหวัดละ 1 แห่ง ณ บ้านเขาดิน หมู่ 5 ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิง สริปะมลี อ่าน